อ่ะ บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณะคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี นะ อ่ะมาเบิ่งปลารอบสองนะครับของมื้อนี้นะครับผมหลังจากที่ฝนตก อ่าอย่างแห้งนะครับผมช่วงบ่ายๆช่วงที่เที่ยงนะครับช่วงช่วงเที่ยงนะครับ อ่า มาเบิ่งปลาในสวิงเฮารอบสอง เออ หลังจากที่ลงวางประมาณบ่ายสามโมงสี่โมงนะครับก็ ปลาก็พอพอได้มกอยู่พอได้มกอยู่นะครับ เอฟ ซี นะ เลาะเบิ่งปลา นั่นเดี๋ยวก่อน เสียงน้ำไหลทาทาดนะครับทาทาด โอ้ยปลาอะไรวะปลาขาวเลย ปลาขาวปลาขาว อันนี้พังแล้วพังแล้ว พังยับแล้ว ดูน้ำ ถ้าบ่พังก็คือที่ได้ปลาไหลดอกนะครับผมเพีย ว้าเสียดาย เหลือแต่สวิงน้อยเขาเนี้ยบอกสวิงน้อยเขาเนี้ยแหละ มีสวิงอยู่สองสองสองอันสองตัว ใส่ปลาโอ้ โห มาให้หลายตัวหนึ่งไหม ใช่ละเออเออ เออ เอออันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ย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 ผม เออ เออ เฮ้ยปลาเค็งไอ้เสียเนาะ เดี๋ยว ไปเบิ้งตัวพุ่นก่อนเบิ้งสวิงตัวพุ่นก่อนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าแนวใส่เนี่ยตักอยู่สวิงตัวพุ่นนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเอาตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ไปเบิ้งตัวพุ่นก่อน มีสองอันมีสองมีสองที่นะครับผม สวิงหน่อยเฮานะครับ เสียน้ำไหลคือคอยแหละ เบิ่งปลาอยู่หน้าเฮากัน โอ้ปลาปากบอบัวไรไปเลย โอ้ โอ้บัวลายบัวลายครับผม บัวลายปลาเลอ หืมบัวลายกับเบิกก่อน โอ้ย หืม หืมหืม ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่ดู ดอกแรง โอ้ โอ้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  พอได้มกอยู่พอได้มกอยู่ครับ เอาเอาตัวนี้ก่อนแล้วค่อยไปเอาตัวพุ่นนะ เอฟ ซี นะ อืม มา เอฟ ซี บัวลายสมังบางเบ็ดนะครับผม พอพอได้มกดู นี่คือครับ นี่ อืม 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 นี่ คอยมกดูอืม ฮึบอ่า อืม อุ้ย อุ้ย คุณน่ะ นะ คุณน่ะมกใส่พริกสดๆ เลย วางมาเว้นได้หลายกว่าเลย อืม อืม เนาะนี่ กะบ่หลายไปเลย เฮ้ยพออยู่นะ หมกอยู่เออหมกอยู่ไปเลยนี่ เดี๋ยวเอาตัวพุ่นก่อนนะตัวที่เราไปเบิ่งเมื่อกี้นี่นะครับผม ตอนนั้นมันเป็นปลาปลาใหญ่นะปลาใหญ่ มาชิมดูปลาตัวนี้ จะมีเยอะแค่ไหนเอ่ย ลืมลืม ลืมอำลำ อือ อือ บ่หลายปานใด เด็กคอยมกอยู่ อืม โอ้โหโอ้โห โอ้หลายอยู่ครับผมหลายอยู่ หลายอยู่นี่เฮีย ปากกาอะไรวะ อืม นี่นี่ เอออู้ อู้นี่ข่อย อืม อืม อืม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  อืมโชว์ก่อนโชว์ ใจโชว์ โอ้ย โชว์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  โชว์โอ้ปลาสดครับผมไม่ใช่เออนะ นะ นะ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  อืมมาพอได้เบิ่งไร ไปเถอะเนาะปลากัน โอ้ยไปไม่เอ้ย อืม อืมเอาไปซะ เออไปซะสู เออเออเออ เออเออ เก็บยาไทย ปลาจะเอา สวย สู้แล้ว <laughs> เออ คืออะไรแบบนี้เอาไป โอ้ ปูก็มี เป็นนักขายเก๋ ฮึ เออเอาไปซะสู เออเออเออ คุณปากหน่อยใช่ปะ หน่อย ปากกาอะไร เจ็บปากกา ปลาโท เอาอย่างเอาซา เอาอย่างเอาซา อืม บ้า อยากสำเลอ ไม่เอาคู่ทางมาเอาคู่ทางมาจะง่ายกว่านี้หรอก ไม่เอาคู่มาคู่ปากแคบแคบคู่เลย เดี๋ยวมือสีให้มันปากกว้างบึ้ง ใช่หรอ เดี๋ยว อืม ตัวถุงในปากน้อยหน่อยอืม โอเคหมดละ มือสองเบิ่งต่อ เออ เดี๋ยวมือสองเต็มแท้ อืม โอเค ประมาณหนึ่งกิโล ปูออกมา เดี๋ยวเรียบร้อย จักได้ปืนจักได้สีถ่ายคลิปจักได้สีเอาปลา หลายอย่างโพดไอ้ที <laughs> โอเคนะผมนี่ ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรอครับสวัสดีครับ